สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมพบกับผมเฮียป้อม'ฟิชชิ่งครับ ครับวันนี้จะมารีวิวเหยื่อนี่ครับขอกันมาหลายแห่งครับ นี่ครับเอเทอร์ แอทเทอร์แอทเทอร์นี่ครับ นี่ครับ ผมสั่งมาหอดเมื่อวานนี่ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบนะครับ เดี๋ยวตั้งกล่องก่อนครับผม มาครับผมเดี๋ยวผมแกะกล่องให้ดูครับผม ตัวนี้ผมสั่งแบบ อะไรล่ะแบบก็ยังบ่ได้ตั้งใจสั่งครับเข้าไปในแอปสมนะครับเห็นปุ๊บ มันเขียนว่าหาตัวหกร้อยผมใส่เลย เบิดก็ได้อยากได้มาครับแบบบ่ได้ศึกษาข้อมูลเลยครับเหยื่อตัวนี้ ว่ามันหนักเท่าใดจั่งใดครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งข้อมูลก่อนครับ ไปบันทึกมาเมื่อกี้ ครับด้านหน้าก็จะน่าเห็นอยู่แล้วครับนี่ นี่ครับน้ำหนัก น้ำหนักนี่ สี่จุดห้า กรัมครับน้ำหนัก ขนาด สองจุดห้า เซนครับ แล้วก็เบ็ดเป็นเบอร์สี่ครับบ่แม่น บ่แม่นเบอร์บ่แม่น ซี โอ นะครับเบอร์สี่น้อยๆเลยครับ ประมาณนี้ครับ น้อยแรงครับผมบ่ได้ศึกษาข้อมูลนะครับเห็นปุ๊บใส่เลย เดี๋ยวผมจะแกะมาให้เบิ่งครับแต่ละสีนะครับ มีแต่คนบอกให้ผมใส่ครับเดี๋ยวจะเอาไปเทสดูครับ ก็รอก่อนครับผม เพราะว่าคลิปผมมันลงตามคิวนะครับแบบกิจกรรมแจกแต่บางคิวก็ลัดอยู่ครับ ช่วงนี้อุ้ยหาปลายากครับ ลำบากแรงครับช่วงนี้ ใส่ปลาตัวหนึ่งก็ยากนะครับบ่เหี่ยวนี่ถือว่าบุญนะครับแถวบ้านผมนะครับ ถ้าอยู่แถวนี้น่าจะรู้ดีครับ ว่ามันหายากส่ำใดนะครับ บ่แม่นหาผู้เดียวนะครับ คนเป็นกอบ เดี๋ยวเข้าไปข้างล่างนะครับ ยับเบิดครับเมื่อวานได้มา ถ้าผมเอาใส่ เอ อาร์ ผมว่าน่าจะตีออกอยู่ครับ เพราะผมเน้น พี อี สามนะครับ บ่ได้ ใส่ พี อี สอง พี อี หนึ่งคือคือเขานะครับ เพราะว่าผมย้ำขาดนะครับถ้าใส่พวกนี้ เพราะว่า ผมเคยวัดขาดมาแล้วครับพวก พี อี สอง แต่สปินนี่ก็บ่ทันเคยขาดครับสปิน ครับของทุกอย่างในห้องนี้บ่แม่นเงิน YouTube นะครับเพราะว่า เดือนที่แล้วผมได้อยู่ประมาณ ห้าพันหก ห้าพันเจ็ด นี่ล่ะใช้หนี้ครับบ่พอ <laughs> บ่ได้ใช้พอบาทเลยครับ คือเป็นแนวนี้เนาะ นี่แหละครับนี่ครับ คือเป็นจั่งซี้เนาะบัดนี้ ดึงออกมาก่อนนะตัวนี้ นี่ครับตะกั่วพันประมาณนี้ครับ มันก็เป็นเขื่อนๆบ่ครับเมื่อกี้นี่ นี่ครับสีประมาณนี้ตัวนี้ ตัวนี้โอเคอยู่ครับ น้ำเงินครับตัวนี้ น้ำเงิน ตัวนี้จะเป็นเขียว เขียวครับ ตัวนี้เป็นเทาครับ เทาเขียวสีสวยครับตัวนี้มักอยู่ครับตัวนี้สีนี้ สีนี้ว่าในชมพูหรือสีม่วงครับนี่ สีนี้ก็สวยครับ นี่เท่านี้ก้อยนี่ครับนี่นี่ อืมเห็นบ่ครับ น้อยยังครับนี่ ตัวใหญ่กัดติดติด น้อยก็เลยก้อยผมว่าผมขนาดผมเป็นคนตัวน้อยนะครับ นี่น้อยก็เลยก้อยครับ สองจุดห้า นี่ครับ กับเบ็ดประมาณนี้ครับตะกัว ลูกหมุนเบอร์ได้เบอร์สี่มั้ง บ่ใหญ่ปานใดนี่ครับไปเร็ว ยางก็โอเคอยู่ครับแต่ยายุบตัวก็ ก็มีอยู่ครับแต่ก็บ่ปานใดครับ ถ้ากดแบบนี้นะ ถ้ากดแบบนี้จะได้ก็เปิดครับ แต่ก็น่าจะได้อยู่ครับ กันสวะ ผมอยากตะเบ็ดมันพลิกง่ายผมเดี๋ยวผมต้องลองไปลองตีดูก่อนครับ กันสวะถือว่าดีอยู่ครับ ตัวนี้เป็นบ่มีตำหนิเนี่ยครับตัวนี้ ตาก็มีตำหนิอยู่ครับ สีนี้ มีประมาณนี้ครับบ่มีหยังมากครับ มันแพ็กกิ้งครับแพ็กกิ้งก็สวยครับ สวยเลย ส่วนมากก็ซื้อมาเก็บครับผม นี่นะครับ น้อยๆเลยครับนี่ มีหยังมากครับ เดี๋ยวจั่งใดจั่งรอคลิปเทสครับผม ตอนนี้ บ่ค่อยว่างครับ บ่ค่อยได้คลิปนำช่วงนี้ครับ นี่ครับผม ตัวนี้มันเบ็ดมันจะเป็นใหญ่ๆครับเพราะเดี๋ยวผมต้องดัดมันนี่ มันเขยื้อนได้ครับขยับเขยื้อนได้น่าจะ ต้องได้ดัดเบ็ดใหม่นะครับเห็นบ่ครับห่างจากบอดี้เลย แบบตัวอื่นก็ดีอยู่ครับนี่ ครับสีเบิ่งชัดๆครับนี่ อืม นี่ครับของทุกอย่าง ตัวนี้ ทุกอย่างในนี้ครับบ่แม่นเงิน YouTube นะครับเพราะว่าเงิน YouTube ผมใช้หนี้ครับเดือนบ่หั้น ใช้หนี้ แฟนนะครับยืมมาแบบอยากได้หยังก็ยืมก่อนครับยืมยืมยืม ยืมมาใช้ก่อนนะครับนี่พวกทุกอย่างเลยครับนี่ พวกรอกพวกหยังนี่ครับบ่แม่นเงิน YouTube นะครับ เงินที่ ส่วนมากก็ขายของครับ ก็เหยื่อหนูก็ขายพอได้ซื้อเหยื่อนี่ครับเหยื่อหนู มื้อนี้ก็ไปขายของครับวันศุกร์ ขายของตลาดครับ อาทิตย์ละมื้อครับ เหมือนรวยครับ <laughs> บ่ได้หยัง นี่ครับนี่ เบ็ดก็ชุดนี้บ่ทันไปใช้อยู่ครับ สปินเบิร์กลีย์ครับ ตัวนี้ของเด็ก ตัวนี้ใช้เฮ็ดคลิปอยู่ครับ รถนี้ก็บ่ได้แต่งมานี่ปีกว่าแล้วครับ ตั้งแต่มาเล่นเบ็ดแบบคักๆเลย นี่ครับ ทวินนี่ตก โอ้ ผมพยายามเก็บตัวเก่าบ่ได้ตัวเก่าจักเทื่อครับนี่ ได้ตัวใหม่สองรอบแล้วนี่ มินินี่ครบครับ ตัวนี้ก็ครบ ตัวนี้ครบ ตัวนี้ยังบ่ครบครับ ตัวนี้ครบเกิน ตัวนี้เป็น นี่ก็ครบครับ ตัวนี้ก็ครบครับนี่ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกเลย ตัวนี้เป็นตัวที่สองนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สาม ตัวนี้ก็ นิกซื้อไป ขาด ซื้อไปอีก จักยังบ่ยังครับตัวนี้ ตัวนี้บ่ทันครบครับ ตัวนี้ครบครับ ครับบ่มีหยังมากครับประมาณนี้ พอจะเก็บไปเรื่อยๆครับผม บ่ค่อยได้ใช้นะครับ เหยื่อ รอกก็อยากได้ เอ อาร์ อีกอยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันมีเงิน นี่ครับรอกมีประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น Pioneer Sanguine ตัวนี้เป็น Fishtek ครับบ่ทันใช้แล้วก็เป็น Pioneer ไอ้ อุ๊บแซงกินตัวนี้ Empire บ่ผิดตัวนี้แซงกินบ่ทันใช้ครับตัวนี้ นี่ใช้ดีครับ ตัวนี้ คูเค บ่ทันใช้ครับ สปินครับ ตัวนี้บ่ทันใช้ครับ ครับ พี อี ตัวนี้ เอ้ย เดี๋ยวผม อันนี้ดีกว่า นี่ที่ผมใส่กับสปินครับนี่ ก็ดีอยู่เด้ครับ ตัวนี้ก็ดีครับนี่ ตังเม ดีเลยล่ะ พี สองครับ นี่ก็ พี สอง ที่เคยใส่นะ แล้วก็เป็นโทมานานี่ ผมใส่ พี สามครับ เพราะว่าหน้าตัดมัน ศูนย์จุดสองสาม ทำ พี สอง แล้วก็จะเป็นของฮันเตอร์ครับนี่ พวกนี้นี่ พวกนี้ผมเน้น พี สามกับฮันเตอร์กับไอ้ของนานิกครับ ดีครับ คุ้ม สายช็อคกับของนานิก คุ้มครับ ใส่ยาวๆ ประมาณนี้ครับ บ่มีหยังมากครับผม เก็บมาประมาณปีกว่ามั้งครับเนี่ย จำบ่ผิดนะ ของทุกอย่าง นี่แหละครับผม มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกิจกรรมไอ้หมื่นซับผมจะแจกรอกอยู่นะครับ น่าจะแจกสามรางวัลครับ บ่ไอ้ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อยก็เป็นไอ้ ชิมาโน่ เอฟ เอ็กซ์ ครับที่ผมใส่ สองตัวเลยครับ มันจะแจกประมาณจัก สามสี่ รางวัลนะครับ แต่ต้องหาเงินก่อนครับ จังหวะนี้ ตอนนี้ช็อตอยู่ครับ เดี๋ยวกติกาผมจะมาแจกอีกเทื่อหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องรอให้ผมแบบครบของพร้อมนะครับ จึงสิมาแจกนะครับ ประมาณนี้นะครับ จั่งใดก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม เตรียมตัวไปขายของก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวรอคลิปเทสครับผม เดี๋ยวเอาไปใช้งานจริงครับว่าจะเป็นจั่งใดครับ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม